มาต่อกันที่ประเทศสิงคโปร์กันบ้างครับ สิงคโปร์ถือว่าเป็นประเทศในกลุ่มประชาคมอาเซียนที่ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อดิจิทัลมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ นั่นก็เพื่อจะทำให้ประเทศของตนนั้นเป็นศูนย์กลางในเรื่องนี้อย่างจริงจัง และมองไปถึงการเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคเอเชียและของโลกต่อไปนั่นเอง จึงทำให้ประเทศสิงคโปร์นั้นสามารถดึงดูดบริษัทชั้นนำต่างๆจากทั่วโลกเข้ามาลงทุนได้เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งก็รวมถึงการจัดงานแสดงสินค้าและนวัตกรรมต่างๆ อย่างในครั้งนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสมาร์ทโฟนที่ได้รับการตอบรับจากผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ ซึ่งภายในงานก็จะเป็นการเปิดตัวนวัตกรรมรวมถึงให้ผู้เข้าร่วมงานได้เปิดประสบการณ์พิเศษภายใต้คอนเซปต์ One More Step Designed for Life และถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องของเทคโนโลยีที่น่าสนใจในวงการสมาร์ทโฟนเลยทีเดียวครับ และรวมถึงสื่อเทคโนโลยีต่างๆ ที่กำลังเติบโตไปพร้อมๆกับการเปิดรับประชาคมอาเซียนในปีหน้าอย่างจริงจังนั่นเองครับ